มัน เพราะเขาจะกล่าวแต่ 5,000 ปีเท่านั้น มันก็ยาวแล้วนะครับ เพราะอีกต่อไปก็จะเป็นเรื่องของพระอนาคตกาลว่าจะกล่าวถึงใคร อย่างไรอีก 5,000 ปีนะครับ แต่นี้ เมื่อถึงกึ่งหนึ่งศาสนา ก็มีการพูด สืบต่อกันมาในโบราณในภาคอีสานก็บอกว่ากึ่งหนึ่งศาสนาโลกาจะไหวหวั่นอะไรล่ะครับ แล้วก็จะไหวหวั่นหวั่นไหวนั่นแหละครับ จะมีสงครามคนจะตายเป็นจำนวนมากอะไรประมาณนั่นแหละครับ แต่ทีนี้ ตอนนี้ถึงพ.ศ. นี้ก็เพิ่งมีแผ่นดินไหวมานะครับ ก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับ <laughs> นี่กึ่งหนึ่งศาสนานะครับ 2568 ยังถือว่ากึ่งหนึ่งศาสนาอยู่ ในรัศมีนะครับ รัศมีทำการของกึ่งหนึ่งศาสนา ทีนี้ว่ามันเกิดเหตุร้ายแรง เกิดเหตุน่ากลัว ในคำทำนายก็จะบอกว่าไทยเราก็จะผู้มีศาสนา 84,000 คำสอนก็จะ เกิด ได้ความรู้มากขึ้นว่ามันเกิดเหตุการณ์นี้ก็จะได้ทำดีมากขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้ แผ่นดินไหวนะก็ต้องมาเห็นอะไรหลายๆอย่างขึ้นมาก็ต้อง นึกทำดีได้แล้วครับ นั่นแหละครับ เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาเตือนมานะครับ ทั้งธรรมชาติทั้งมนุษย์ทำลายล้างกันเองนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ทีนี้หลักฐาน ว่ามี 5,000 ปีและมีพระอนาคตกาลใช่ไหมนี้ต่อไปก็เป็นหลักฐาน ของ กึ่งหนึ่งศาสนานะครับ สำหรับไทยเรานะครับ ตามแบบไทยเรา อันนี้เป็นคำแปลที่ว่าไปสืบมาแต่จารึกเขตวิหาร ในสวนมฤคทายวันนะครับ ที่อินเดียนะครับ แปลว่ามันแปลว่าอย่างนี้นะครับ ดูก่อนอานนท์ สัตว์โลกทั้งหลายที่เกิดมาล้วนลำบากทุกชาติทุกศาสนา ตามธรรมชาติที่หมุนเวียนของโลก โลกหมุนไปใกล้แตกสลาย <laughs> สมัยอาตมานิพพานไปแล้วได้ 5,000 ปีนะครับ เมื่อโลกใกล้ เมื่อพุทธองค์ เสด็จพระปรินิพพานไปแล้ว ก็จะถึง 5,000 ปีนั้นน่ะ คำนวณว่า 5,000 ปีนั่นแหละ แต่กึ่งหนึ่งเนี่ย เมื่อ ไปใกล้กึ่งหนึ่งจำนวน ที่อาตมาทำนายไว้ 2,500 นะครับ ประมาณ 2,500 ปีกึ่งหนึ่งก็ประมาณนั่นแหละครับ มนุษย์สัตว์จะได้รับภัยพิบัติสารพัดทิศนะครับ ก็ ภัยต่างๆนานานะครับ ท่านว่าระยะ 30 ปีนะครับ สิ่งที่ อาจจะเป็นภัยทวีความรุนแรงขึ้นนะครับ มนุษย์นอกศาสนาจะรบราฆ่าฟันนะครับ ทีนี้กึ่งหนึ่งศาสนานะครับ ก็จะต้องนับ ตามนี่นะครับ นับตาม ท่านสรยา ท่านนี้ครับ กึ่งหนึ่งศาสนาต้องนับตามท่านนี้ ท่านนับ 135 หรือเป็นปีระกานะครับ ปีระกา 113 มหาศักราช 135 ปีระกานะครับ คือ ให้นับย้อนไปหา ปีล้อหมุนปีตรัสรู้ปีละกานะครับก็เลยใส่ปีละกานะครับเห็นไหมครับ นั่นแหละครับแต่ว่า ไทยเราไปนับเอาปีมะเสงนะครับ <laughs> ไทยเรามานับเอาปีมะเสงนะครับ มันก็จะอาจจะงงหน่อยเราก็มุ่งแต่ว่าจะถึงกึ่งหนึ่งศาสนาใช่ไหมครับเราไม่ กึ่งศาสนาแบบที่เราเข้าใจเป็นส่วนใหญ่นะครับ แต่ที่นี่ว่าเหตุการณ์มันมาเกิดกึ่งหนึ่งศาสนา ที่รวมอยู่ใน45พรรษาด้วยนะครับเพื่อมันจะตรงนะครับ เพราะฉะนั้นกึ่งหนึ่งศาสนา ในแบบนับแบบเรามันจะเป็นพ.ศ. 2455 จะเป็นกึ่งหนึ่งศาสนานะครับเพราะว่า เราต้องลบ45ออกนะครับเรานับเราไม่ได้นับย้อนหลังเราก็ต้องลบ45ออกนะครับเห็นไหมครับ ลบ45ออกมันก็จะเป็นพ.ศ. 2455 ก็เป็นครึ่งหนึ่งของศาสนาพอดีนะครับ ทีนี้ พอครึ่งหนึ่งของศาสนาปุ๊บ ในเขตนี้เขาก็จะเตือนมาด้วยอันดับแรกก็จะเตือนมาด้วย แผ่นดินนะครับแผ่นดินไหวนะครับเนี่ย ต้องขอบพระคุณท่านศาสตราจารย์สันติไพโรบลีให้มานะครับอันนี้ผมอธิบายตามหลักฐานที่ท่านให้มานะครับ ก็คือรอยเลื่อนสกายนะครับเพราะกึ่งหนึ่งศาสนาพ.ศ. 2455 ปุ๊บ แผ่นดินก็ไหว8ริกเตอร์เลยครับแต่ตอนนี้มันรู้สึกว่าจะเป็น 7.7 ริกเตอร์นะครับแต่อันนี้มัน8ริกเตอร์แรงแค่ไหนแต่ตอนนั้นน่ะบ้านเมืองของเขายังไม่สร้างตึกนะครับ <laughs> เห็นไหมครับตรงกับสมัยในหลวงรัชกาลที่6นะครับเพิ่งขึ้นครองราชย์ได้เพียงไม่กี่ปีเองนะครับต่อจากในหลวงรัชกาลที่5นะครับ ตรงสมัยรัชกาลที่6นะครับเห็นไหมครับ พอกึ่งหนึ่งปุ๊บในปีนี้เป็นปีที่ถึงหนึ่งปุ๊บ กฎธรรมชาติก็เตือนทันทีแผ่นดินไหวนะครับและเรื่องแผ่นดินไหวมันก็มีทั้งเกิดเองธรรมชาติมีทั้ง <coughs> กำหนดโดยผู้มีฤทธิ์นะครับกำหนดโดยผู้มีฤทธิ์ครับ ผู้มีฤทธิ์ก็เหมือนนักวิทยาศาสตร์นี่แหละครับที่ไป สร้างนู้นสร้างนี้ขึ้นมาแล้วก็สืบนั่นสืบนี่ขึ้นมาก็รู้กลไกธรรมชาตินะครับ รู้กลไกของดินฟ้าอากาศนั่นแหละครับ รู้กลไกของฝนเมฆฝนต่างๆนานานั่นแหละครับ เป็นเรื่องของผู้รู้นะครับเพราะสืบมาในพระไตรปิฎกว่าอย่างนั้นนะครับ มีทั้งเกิดเองตามธรรมชาติและมีผู้ทำได้เหมือนนิวเคลียร์นั่นแหละครับนิวเคลียร์ก็เป็นฤทธิ์อย่างหนึ่งนะครับฤทธิ์ทางวัตถุเขาไปสืบค้นอย่างงู้นอย่างงี้แร่นู่นผสมแร่นี้ออกมาก็เป็นระเบิด ใหญ่อันตรายสร้างเหตุอย่างงู้นอย่างงี้ได้นะครับอันนี้เหมือนกันผู้รู้แต่ว่า มันจะดีอย่างหนึ่งที่ว่า เป็นผู้รู้เขาจะ ไม่ทำอันตรายแต่ว่า ที่ทำอันตรายก็คือ ความไม่รู้แล้วก็ไปทำผิดต่อกฎธรรมชาติมากๆแล้วก็จะ ธรรมชาติก็ลงโทษนะครับอันนั้นก็อันตรายนะครับนะเห็นไหมครับ อย่างหลักฐานในสมัยพญาลิไทเห็นไหมครับ พญาลิไท เสด็จออกบวชเณรประสงค์ที่จะเป็น พระศาสดาในอนาคตนะครับ เมื่ออธิษฐานแล้วก็เกิดแผ่นดินไหวนะครับ เกิดแผ่นดินไหวเมื่อ เกิดแผ่นดินไหวก็ไม่มีใครเป็นอันตรายเป็นที่สาธุของประชาชนนะครับ ในจารึกไว้อย่างนั้นนะครับคือพญาลิไทก็ให้จารึกไว้นะครับแต่ทีนี้ก็หามไปถึงวัดศรีชุมนะครับ เมื่อเสด็จบวชแล้วบวชในราชวังแล้วก็พากันแห่ไปถึงวัดศรีชุมพอย่างพระบาทลงจาก แท่นนะครับแท่นพระที่นั่งพอเหยียบลงพระธรณีก็แผ่นดินไหวอีกครั้งหนึ่งเห็นไหมครับ ก็จารึกไว้อย่างนั้นนะครับ <laughs> เห็นไหมครับก็มีใครเป็น อันตรายนะครับเห็นไหมครับ ก็แสดงว่ายุคนั้นเขา ก็มีคือ ในประเทศสยามในแดนสุวรรณภูมิเนี่ยเราพัฒนาเรื่องจิตมามากแล้วนะครับมากกว่าประเทศอื่นในโลกแล้วประเทศอื่นเขาก็พัฒนาเหมือนกันแต่ เขาไม่ได้พัฒนาตามแบบเถรวาทสยามเทศนะครับ เขาไม่ได้เข้าถึง บางทีถ้าทำไม่ถูก ฝึกไปอีก100 ปี1,000 ปีก็ไม่ได้พบสิ่งที่อยากจะพบนะครับ <laughs> อย่างเช่นว่าฝึกทำให้ เห็นอย่างงู้นอย่างนี้เห็นนู่นนี่ฝึกยังไงก็ไม่เห็นนะครับเหมือนเขามีปัญญาในอีกระดับหนึ่งนะครับ เขาพัฒนาไอ้นู่นไอ้นี่ ได้โดยที่คนอื่นเขาไม่รู้นั่นแหละครับแต่มันก็เกิดมาจากจิตของเขาเห็นไหมครับ มันอยู่ที่ศักยภาพนะครับแต่ของไทยเรานี่ เน้นไปในทางนามธรรมไปเน้นไปในเรื่องจิตเพราะเชื่อว่าทุกอย่างมัน มีจิตเป็นหัวหน้า ถ้าจิตไม่คิดทำนู่นทำนี่มันก็ไม่มีจิตไม่คิดนิวเคลียร์ระเบิดนู่นไม่คิดเครื่องบิน จิตไม่ค้นหาไม่สืบไม่พัฒนาจิตก็ไม่รู้นะครับเพราะพัฒนาขึ้นมาได้คนมาเกิดตามหลังเขาไม่ได้ ปฏิบัติมาเขาก็ไม่รู้ว่าคนนั้นเขาผลิตอะไรเขาทำยังไงก็งงนะครับ ไม่ธรรมดานะครับแต่ในพระไตรปิฎกจะบอกว่าสามารถทำให้แผ่นดินไหวก็ได้นะครับหรือเมื่อสามารถแผ่นดินไหว หรือ รู้อย่างอื่นด้วยนะครับลมฟ้าอากาศทุกอย่างนั่นแหละครับมันแปรปรวนเขา สามารถ รู้และเข้าไปในกลไกแล้วก็เพื่อให้กฎธรรมชาติ เกิดผลได้นะครับอันนี้เป็นเรื่องของจิตนะครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละครับ เท่าที่สืบมานะครับ <laughs> เห็นไหมครับพอกึ่งหนึ่งศาสนาปุ๊บ แผ่นดินไหว อันนี้เป็นไหวครั้งที่สองนี่พศ 2473 ก็เกิดขึ้นอีกนะครับ อันนี้เอาแค่นี้พอ เอาแค่8ริกเตอร์ในกึ่งหนึ่งศาสนานะครับ กึ่งหนึ่งศาสนา 2455 นับจากปีระกานะครับ นับจากปีตรัสรู้นะครับเราไม่นับปีมะเสงนะครับ แต่ที่เรากำหนดขึ้นมาก็กำหนดให้นับปีมะเสงนั่นแหละครับ แต่ว่าให้เอาจริง ๆ ก็ตัวนี้เขาบอกนะครับแผ่นดินไหวนี่บอกเตือนแจ้งเตือนนะครับ นี่ก็ยังอยู่ในกึ่งศาสนา นี่ก็แผ่นดินไหว ที่สกายแลบอีก <laughs> แผ่นดินไหวที่รอยเลื่อนสกายอีกเห็นไหมครับ7.7 ริกเตอร์เป็นไงล่ะครับ ตอนนี้เราเจริญรุ่งเรืองมาปุ๊บก็ มาเตือนอีกนะครับ พอเตือนปุ๊บ อันนั้นก็พัง อันนี้ก็พัง อันนี้ก็เริ่มรู้เริ่มเห็นนะครับ ก็จะเริ่มกลัวพอกลัวก็ต้องทำดีสิครับทำดีจะได้ ไม่เกิดกุลียุคนะครับ ถ้าเขาไม่ได้ทำดีเขาทางพม่าเขาไม่เหลืออะไรเลย เพราะเขาไม่มีเวลาทำดีมีแต่เวลาทะเลาะกันเห็นไหมครับ เขาจะไม่เหลืออะไรเลยนะครับ รอแต่โลกภายนอกเข้าไปช่วยนะครับ แล้วก็ จะไปวางอะไรมันพังหมดแล้วแล้วไปท่องเที่ยวอะไร ไม่มีใครอยากไปเที่ยวเห็นไหมครับไทยเราก็ระวังอย่างเงี้ยถ้าเราระวัง ดูแลกันให้ดีนะครับเนี่ย ต้องเป็นห่วงกันนะครับ เห็นเขาเป็นแล้วเราก็คิดได้สิเราต้องคิดว่าเรามาทำดี ก็อย่าไป <laughs> พอแผ่นดินไหวแล้วมาคิดอะไรตั้งคาสิโนอะไรก็ไม่รู้นะครับ อย่าไปมันยังไม่มองว่าเป็นความดีนะครับ ต้องมองเห็นศาสนาทำอะไรที่มันเกิดความรักสามัคคีแบ่งปันนะครับ ยุติการ คดโกง เงินในคลังนะครับ หาวิธีสูบอะไรต่างๆ มันเห็นกันหมดแล้วตอนนี้นะมันปัญญามันเห็นทันกันนะครับ เพราะนั่นก็คิดทำดีสิครับ พอทำดีปรับปรุงใหม่ปุ๊บมีคน เห็นดีเห็นงามเข้าหลักศาสนาเกิดความรักสามัคคี เอาเรื่องราวอย่างที่ผมเนี่ยคลิปต่างๆของผมเนี่ย มุ่งแต่ดึงให้มองเห็นเครือญาติกันมากขึ้น แบ่งปันเสียสละ ไม่ใช่มองข้างหน้าแต่จะคาสิโนไม่ได้นะครับ <laughs> ผมไม่เห็นด้วยนะครับ อันนี้ในฐานะผมเป็นพลเมืองนี้ <laughs> ผมก็ ไม่เห็นด้วยนะครับ ไม่เห็นด้วยต้องมัน มาคิดบริจาคนู่นบริจาคนี่กันจะยังจะดีกว่าทำดีแบ่งปันใครมีมากก็แบ่งกันไปนะครับ คนเขามองเห็น ความดีนะครับ เพราะว่าเราพัฒนาจิตไปด้วยแล้วก็ เราต้องมองเห็นสิ่งที่ เขาไม่มีตัวตนเขาเห็นเรานั่นแหละครับเป็นเรื่องของจิตนะครับ เป็นเรื่องของจิตจิตเป็นนามธรรมนะครับ เราพัฒนาเราต้องมองว่าเราอยู่ในห้องแลบนะครับ เราเป็นมองอย่าไปมองว่าตรงแม้ว่าไม่มีกล้องนะครับเขาก็มีกล้องนะครับ ไอ้ ฝ่ายที่ เขาพัฒนามานะครับเพราะเขาพัฒนามาตั้งแต่ยุคบันเชียงเขารับเอาศาสนามาตั้งแต่ยุคบันเชียงเขาพัฒนามาถึงไหนแล้วเรามาหลงทางกันอยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็พยายามช่วยนะครับพยายามเพราะว่าผมก็มาดูในเหตุการณ์นะครับเหมือนกับ การมาเกิดในกึ่งหนึ่งศาสนาเนี่ยมันก็ต้องเห็นเหตุการณ์เมื่อเห็นมันก็ต้อง บอกกันนะครับ คนหนึ่งอาจจะเห็นเป็นบ่อนคาสิโนคนหนึ่งอาจจะเห็นร่ำรวยอะไรมากมายแต่ว่าผมจะ เห็นในส่วนนี้เรามาคิดในส่วนนี้ด้วยนะครับเห็นในส่วนที่ผม เอามาแบ่งปันแล้วก็มาเอามาอธิบายนะครับมันเป็นการมองกันในแง่ดีนะครับในแง่ที่ว่าเป็นไปในทางที่ดีไม่มีคลิปใดเลยที่ไปหนุนให้ทะเลาะกันนะครับอย่างผมเนี่ย <laughs> เห็นไหมล่ะครับนี่คือกึ่งหนึ่งศาสนาเราเห็นอะไรล่ะเราเห็นสงครามโลก ครั้งที่หนึ่งเราเห็นสงครามโลกครั้งที่สองเอาเราไม่เห็นด้วยตาตอนนี้แต่เรามาสืบย้อนหลังตอนนี้ผมนั่งอยู่ตรงนี้ผมก็สืบมองย้อนหลังได้เห็นไหมครับหลักฐานย้อนหลังมันชัดเจนนะครับ ในขณะที่เรามีตัวตนอยู่เราก็พูดไปนะครับแล้วพอมาถึงนาทีนี้ เราก็มองไปข้างหน้าได้เห็นไหมครับต้องรู้แค่ย้อนหลังแค่100 ปี ไปหาหลักฐานเนี่ย มันก็ง่ายเห็นไหมครับครูบาอาจารย์ก็ให้หลักฐานมามันอยู่ที่ว่าสติเราจะมองเห็นอะไรที่มันดีๆมาเสนอใหม่ <laughs> เห็นไหมล่ะครับ มันดีอย่างนี้นะครับคือผมอาจจะพูดไม่เหมือนคนอื่นคนอื่นเขาอาจจะดีอย่างงู้นอย่างนี้อัน นั่นอันนี้ร่ำรวยร่ำอะไรก็ไม่รู้นะครับหมดแล้วก็ไม่ยอมปรับตัวเป็น ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ จากที่เคย ทำผิดนะครับคดโกง ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ มันทำให้เรา มองเห็นอันตรายแก่ลูกหลานนะครับนอนไปก็หวาดผวาไปตึกจะถล่มเมื่อไหร่นะครับ นอนไปก็หวาดผวาไปเขาจะมา คดโกงเอาเงินในมือถือเมื่อไหร่ <laughs> นี่เขาได้ข่าวว่าเขาสูบไปเป็นแสนล้านนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับและที่สูบไปแฝงเข้ามาสูบไป อะไรก็ไม่รู้ศูนย์เหรียญอะไรก็ไม่รู้นะครับไม่ ว่าแทบหมดแล้วครับเนี่ย เราต้องหันมาดูอีสานแล้วถ้าเกิดภัยพิบัติข้างหน้าเรามองเราเห็นแค่นี้มันก็ดู ท่าจะหนักเอาการนะครับเราก็ต้องมองข้างหน้าว่าเราจะเหลืออะไรบ้างนะครับ สมมติว่าภาคกลางอยู่ไม่ได้เราจะทำยังไงเราก็ต้องเตรียมการนี่ตอนนี้ไม่ใช่ทะเลาะกันนะครับไม่ใช่ทะเลาะกันไปเรื่อยไม่สนใจไม่เป็นห่วงคนส่วนใหญ่ไม่เป็นห่วงลูกหลานนะครับ มันจะ ไม่มีอะไรเลยหรอก มีแต่ผิดข้างหน้า มีแต่หลอกหลอนกันว่ามาจากนู่นจากนี่ ภูเขาอันตงอันไตอะไรทางนู่นทางนี้ แล้วก็ไปโยนให้คนนู่นคนนี้ โยนให้ขอมบ้าง ให้กัมพูชาบ้าง ไปไอ้นู่นไอ้นี่บ้างนะครับ ทำให้เราจะไม่มีอะไรเลย เราไปเขียนในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องนะครับ ต้องมาแก้ไขว่าเราสืบกันมาแต่ยุคบันเชียงนะครับ ส่วนเผ่าอื่นๆ ที่เขามาอยู่ร่วมเป็นเครือญาติเรา มันก็จะเป็นสามัคคีมีความรักขึ้นนะครับ เขาก็เข้าใจตั้งแต่เป็นอนุบาล ตั้งแต่เรียนหนังสือมัธยม พอโตขึ้นมา ก็มองเห็นสิ่งที่ดีๆ สิ่งถูกต้องนะ ความเป็นเครือญาติกันแน่นแฟ้นมากขึ้นนะครับ